สายตาชาวโลกนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับถือว่าเป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่ เปี่ยมด้วยคุณภาพแล้วก็นำคุณค่าของดนตรีไทยไปสู่สายตาชาวโลกครับ
Khun Keng Thachaya is an icon for Thailand. He represents our culture and our deep history. He's talented in all Thai musical instruments, and he is gathered here today.
เด็ก ครับตอนนี้ทยอยเข้ามาเลยนะครับเติมเต็มเข้ามาด้านหลังเข้ามาให้เต็มเลยนะครับอีกสักครู่นะครับเราทั้งสองคนก็คงจะลงไปด้านล่างเช่นเดียวกันด้านบนเวทีก็จะมีพระบรมฉายาลักษณ์มีข้อความที่ปรากฏอยู่บนเวทีก็คือพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัยทสถิตในดวงใจตราบนิรันดร์น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าวัดไทยพุทธารามและพระสงฆ์นิกรชาวไทยในนครบริสเบนครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ ท่านเอกอัครราชทูต ไทยประจำกรุงแคนเบอรานะครับซึ่งเป็นประธานในพิธีในภาคเช้าท่านยังคงอยู่ในงานและจะกรุณาให้เกียรติมาร่วมขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วย ท่านเอกอัครราชทูตท่านนี้ท่านจิรชัย ปั้นกระสินนะครับท่านเป็นบุคคลหนึ่งซึ่งเปี่ยมด้วยหัวใจที่จงรักภักดี ทราบได้จากช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับท่านเห็นสิ่งใดที่ ไม่เหมาะไม่งามไม่ควรอาจเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทนะครับท่านก็พร้อมที่จะชี้แจงทำความเข้าใจให้พี่น้องชาวออสเตรเลียได้มีความเข้าใจถึงความอ่อนไหวความละเอียดอ่อนที่ความรู้สึกของปวงชนชาวไทยมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของเราท่านทั้งหลายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงแคนเบรานะครับกรุณาให้เกียรติเดินทางมาถึงแล้วในขณะนี้ครับมาเพื่อที่จะได้ร่วมขับร้องบทเพลงเรียนเชิญบริเวณด้านหน้านะครับบริเวณที่ นักร้องคุณเก่งทัชยะยืนอยู่นี้ได้เลยนะครับเคียงคู่กับศิลปินในขณะนี้นะครับศิลปินเองก็ เรียกว่าเดินทางมาที่วัดไทยพุทธารามครั้งหนึ่งแล้วนะครับเมื่องานสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนนะครับในการทำบุญสงกรานต์น้องเก่งก็ได้มาถ่ายทอด ความสามารถให้พวกเราได้ประจักษ์ด้วยสายตาและหลังจากนั้นโอ้โหปรากฏว่าชื่อเสียงของน้องเก่งก็ยิ่งทวีคูณเพิ่มมากเรื่อยๆวันนี้นะครับคณะกรรมการผู้จัดงานได้ประสานไปน้องเก่งก็ยินดีและเต็มใจเป็นอย่างยิ่งเดินทางมาถึงเรียบร้อยและอีกสักครู่เดียวนะครับท่านที่มี เทียนอยู่ในมือนะครับการส่งต่อเทียนนะครับซึ่งหลายท่านเริ่มจุดแล้วเป็นการส่งต่อแสงแห่งความดีงามนะครับจาก คนหนึ่งสู่คนหนึ่งและอีกหลายๆคนส่งต่อได้เลยครับจุดแล้วส่งต่อแม้ว่าในระหว่างที่ประกอบพิธีหากแม้นจะมีลมพัดพาให้เทียนดับไปบ้างไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้จุดขึ้นมาแล้วจุดขึ้นท่ามกลางดวงใจของพวกเราทุกคนสมกับที่เรามีพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวกันก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 นะครับ เชิญนะครับเติมเต็มเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเหมือนจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับเกือบจะเต็มพื้นที่บริเวณด้านหน้าเวทีตรงนี้ นะครับเพื่อให้เสียงบทเพลงสรรเสริญพระบารมีดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ นะครับ ครั้นจะแปลอักษรก็คงจะแปลไม่ทันนะฮะไม่รู้จะอ่านว่ายังไงเพราะเสื้อบางทีก็ดำบ้างขาวบ้างเนี่ยนะครับไม่เป็นไรเราแปลความหมายในหัวใจของเราออกเป็นความจงรักภักดีก็แล้วกันมีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ในมือด้วยนะครับพี่สรัญญาแล้วก็หลายๆท่านนะครับที่วันนี้มาพร้อมอยู่ณเวลาตรงนี้ณสถานที่ตรงนี้ ช่างภาพส่วนหนึ่งอยู่บนเวทีนะครับเพื่อถ่ายภาพโดยรวมนะครับเป็นภาพมุมสูงนะครับบางท่านก็เก็บภาพไว้บางส่วนแล้วเพื่อจะนำไปประกอบเป็นภาพรวมของการทำกิจกรรมพร้อมกันที่นี่ตอนนี้จุดแล้วนะครับหลายท่านจุดเทียนขึ้นมาแล้วนะครับเอาละครับไมค์ที่คุณเก่งทัชยะอยู่ถืออยู่ในขณะนี้ก็น่าจะพร้อม ดนตรีเป็นไงครับ ถ้าพร้อมเดี๋ยวจะได้ให้สัญญาณนะครับเดี๋ยวกระผมแล้วก็น้องเมย์นะครับ ร้องสดเลยนะฮะเอาละครับเดี๋ยวผมกับน้องเมย์ลงไปข้างล่างด้วยนะฮะนะครับให้ทุกท่านได้หันหน้ามาทางพระบรมฉายาลักษณ์นะครับช่างภาพก็ดูความเหมาะสมนะครับในการถ่ายภาพบนเวทีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะให้สัญญาณ โดยพร้อมเพรียงกัน คุณบุษรามีแก้วประธานกฐินปีนี้ก็จะมาร่วม นะครับในช่วงของการ ขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีในครั้งนี้ด้วยนะครับ ครับพร้อมไหมครับ ขอเสียงนิดนึงว่าทุกท่านพร้อมแล้วยกไม้ยกมือข้างหลังพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วนะจุดเทียนแล้วส่งต่อกันแล้วนะครับณโอกาสบัดนี้ดูเวลานะครับก็เป็นเวลา10เท่าไหร่แล้วฮะตอนนี้ 11:39 11:39 นาทีเป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะได้พร้อมกันขับร้องบทเพลงสรรเสริญพระบารมีต้นเสียงโดยน้องเก่งทัชยะประทุมวันครับ
ข้า วรพุทธเจ้า
เอามโนและศิรการ นพพระภูมิบาลบุญญาดิเรก เอบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทารักษา
ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอบันดาลถ้าประสงค์ใด จงสฤษดิ์ดัง หวังวรหฤทัยดุจจะถวายชัยชัยโย
ขอบพระคุณครับ นี่คือหัวใจที่เปี่ยมด้วยความจงรัก